สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Mini World นั่นเองนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับมาแนะนำในส่วนของ map ที่ชื่อว่า Hero Strike New World นั่นเองนะผู้ชมครับตัว map จะเป็นผจญภัยในโลกแฟนตาซีนะสำหรับ map ตัวนี้เนาะสำหรับใครที่เล่น Mini World อยู่นั่นเองนะครับตัว map ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับผมวิธีการหา map เนาะ เอา ไอ ดี ตรงนี้ไปค้นในส่วนของรายชื่อเพื่อนนะครับมันจะมีรายชื่อเพื่อนตรงนี้ที่เราสามารถค้นหาได้นะครับด้านขวาล่างเนาะแล้วก็เอา ไอ ดี เมื่อกี้นะครับมาค้นหาค้นหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เปิดในส่วนของตัว นี้นะครับนี่ในโปรไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาที่รายชื่อ map ของเขานะครับ เมื่อมาที่ map เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้เรามาตรงนี้นะครับ Hero Strike ตัวแรกเลยนั่นเองนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ Download มาให้เรียบร้อยเนาะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นแบบออนไลน์นะครับเดี๋ยวลองสร้างห้องดูนะครับสิบคนแล้วกันนะครับก็เริ่มเกมกันเลยเนาะสำหรับตัวเกมนี้นะครับเขาใช้ขั้นต่ำในการเริ่มนะครับก็คือเราเข้ามาคนเดียวเราก็สามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะครับไม่ไม่ต้องแบบรอผู้เล่นอื่นอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถกดเริ่มเกมได้เลยนะครับ ตอนเรามาเราเข้ามา ตอนเราเข้ามาแรกๆนี่ครับตัวเกมจะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบไม่ชอบแบบนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเช่นเดิมนะครับมาที่ตั้งค่าเกมเนาะแล้วก็มุมมองด้านหลังแบบนี้ก็ก็สามารถทำได้อันนี้แล้วแต่ใครถนัดนะครับหรือว่าใครจะเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ก็ก็ได้นะครับชิลเหมือนกันนะสำหรับมุมมองบุคคลนี้นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับมันจะเป็นผจญภัยกึ่งกึ่ง เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับมีการเก็บวงเก็บเวลนะครับมีการ craft พวกอาวุธต่างๆอะไรแบบนี้ด้วยท่านผู้ชมครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะซ่อมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการซ่อมเหมือนกันนั่นเองนะครับนะก็จะมีวัตถุดงวัตถุดิบในการซ่อมนะครับนี่ อ่าโต๊ะซ่อมเยอะไปหมดเลยนะครับบริเวณนี้เนาะ เดี๋ยวลองคุยกับลุงดูนะครับนี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นการ craft item นั่นเองนะครับเราต้องไปหาวัตถุดิบพวกนี้มานะครับแล้วก็มา craft นั่นเองท่านผู้ชม นี่ นอกจากนี้นะครับจริงๆมันจะมีนะครับเห็นอันนี้ไหมครับอันนี้จะเป็นร้านค้าที่ขายพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกอาวุธนะครับแบบนี้นะครับถ้าเรามีเงินเราก็ซื้อนะครับ อ่าก็ลองดูนะครับแล้วก็สามารถกดดูรายละเอียดคร่าวๆได้นะสำหรับบางอาวุธนะครับ เนาะเอออันนี้เราก็ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับจะเป็นกล่องแบบนี้เราดูรายละเอียดข้างในได้ว่ามีอะไร สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับเราเปิดตัว guidebook ตัวนี้เนาะแล้วมันจะมีวิธีการเล่นอยู่นะครับเขาจะบอกนะหาที่ warp นะครับไป dungeon นะครับเข้าไปฟาร์มเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบนะครับในช่วงแรกนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดไปเลยนะครับซื้ออาวุธหรือดาบนะครับ skill อื่นๆไปที่ร้านค้าและที่ลับเนาะเมื่อเลเวลยี่สิบห้าแล้วนะครับไปประตู warp ตรงกลางนะครับเพื่อไป land อื่นก็คือเมืองอื่นนั่นเองท่านผู้ชมครับผมเราสามารถฟาร์มในส่วนของเงินนะครับเช่นการตัดไม้ขุดแร่เก็บของลับมากมายนะครับหรือว่าฆ่าบอสอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เนาะตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาเล่นกับเราแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ map ตัวนี้เนาะ นี่เริ่มมีคนออนไลน์เข้ามาทางด้านขวาแล้วนะครับ โอเคเราก็ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปท่องโลกกว้างกันเข้าประตู warp ครับมันจะมี dungeon ให้เลือกนะครับเราจะเล่น dungeon อันแรกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเลเวลแบบน้อยมากนะครับก็คือเลเวลหนึ่งนะผมเข้ามา survey นิดหน่อยนะครับ survey มันเดินลงเดินเล่นนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมรับ quest ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะเนี่ยเรารับแล้วนะครับถ้ารับแล้วมันจะขึ้นเอาไปเถอะนะครับ เนาะอันนี้ผมใช้ดาวกระจายเนาะ ก็ชิวๆครับปลาใส่ปลาใส่ปลาใส่นี่ครับผมสลาม <laughs> ชิวจัดๆนะ เลเวลห้า ระวังนะถ้าเราใช้อาวุธที่โจมตีระยะไกลนะครับถ้าติดต้นไม้อะไรแบบนี้ก็ตีไม่โดนเหมือนกันนะเออถ้าติดต้นไม้นะครับ ปลาใส่ครับปลาใส่ อ่าฮะ โอเคสลามได้สองตัวแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยว ลองล่อตัวอื่นอีกสลามเกิดครับรอสลามเกิดสลามเกิด สลามเกิดแล้ว โอเคครับเราต้องทำ quest ก็คือเก็บในส่วนของตัวสลามนะครับสิบตัวเนาะเนี่ยครับได้สี่ตัวละ เนาะ นี่ครับ นี่ คืออาวุธโจมตีระยะไกลนี่มันมันจะดีอย่างนี้นี่เองท่านผู้ชมอ่า เนี่ยสลามสลามถ้าอาวุธระยะใกล้นะครับสลามมันจะตีเราแบบโดนค่อนข้างรุนแรงหน่อยนะถ้าเลเวลเราไม่แบบไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่สลามสลามอยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน หืม เขาไปแอบสมิธเลย เขาไปแอบกันสมิธเลย โอเค นี่ครับอยู่ต่อหน้าเราอืม อืม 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 อืมมันจะตีเรานะครับแต่มันตีไม่ได้มันติดไม้ <laughs> มันจะตีเราเนาะเออ อือหือ เดี๋ยวเราฟาร์มให้ครบสิบตัวกันนะครับแปดแล้วอีกสองตัวครับ นี่ครับมันจะตีเรานะเพราะฉะนั้นก็หาอาวุธโจมตีระยะไกลแล้วกันนะครับนี่ครับ ครบสิบตัวแล้วทีนี้เราสามารถรับ quest ใหม่ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่แบบ อยากจะรับ quest เนาะ เออเดี๋ยวโยนของไว้ตรงนี้กัน โอเคเนี่ยเรารับ quest ก็คุยกับลุงนี่นะครับเนี่ยทีนี้มันจะมี quest ให้เลือกรับนะครับ quest level ห้า quest level สิบหรืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็สามารถรับข้าม quest ได้เลยนะครับ quest level ห้าก็ น่าจะจัดการตัวนี้นะครับนี่นี่นี่อ้าวโหอันนี้โดน skill นะครับ แปลงร่างเนาะจะเสกหุ่นออกมานะครับแล้วเราก็มาอยู่ข้างๆนี้เลย <laughs> อยู่ข้างๆนี้เลยเหรอโอเค ต้องฆ่าเสือห้าตัวนะ โอ้ยโดนโดนโดนอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวลองพวก ตีไม้อะไรแบบนี้นะครับเราดูว่าเราจะได้ทรัพยากรอะไรบ้างนะผู้ชมนะครับนอกจากการแบบจัดการพวก monster ต่างๆแล้วนั่นเองนะครับ อืม ตีไปตีไป เดี๋ยวเปิดกระเป๋าดูนะครับ ว่าได้อะไรหรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรเนาะ ตัวกล่อง เฮ้ย มีลุ้นเพชร ลุ้นอะไรด้วยนะครับ โอเค ได้เงิน โอเคครับ ผมได้เงินได้ตัวไข่อะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ที่เหลือจริงๆในเกมตรงนี้มันมีพวก กล่องสมบัติด้วยนะครับ เนี่ย จะมีกล่องสมบัติอยู่ อยู่ตรงนู้นเลย นี้เดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองนะครับ นะเรากลับมาที่เมืองแล้วนั่นเองนะครับผม จริงๆมันมี quest อื่นๆอีกนะครับ ผมไปสู้กับพวกบงพวกบอสหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้เล่นเข้ามาในเกมเนาะ นี่ดูดิ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเลเวลเท่าไหร่ นะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มังกร อันนี้เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ มันจะเป็นกิจกรรมสำหรับเวอร์ชันมือถือนั่นเองนะครับ ผมที่เราสามารถดูโฆษณาแล้วก็ สามารถไอ้นี่ได้นะครับ รับของรางวัลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองแรกเฉยๆนะครับ อืม เราไปดูอื่นๆต่อนะครับ ตรงนี้คืออะไร นี่ เดี๋ยวกดอะไรได้หรือเปล่า อ่า จะเป็นการดูโฆษณาเหมือนกันนะครับ อันนี้สามารถซื้อได้นะครับ จะซื้อหรือเปล่า ถ้าซื้อก็กดปุ่มไป นี่นะ ได้กล่องมาแล้วนะครับ อ่ะ สุ่มเอา กล่องสุ่มนั่นเองนะครับ กล่องพาเราเสียเงินนะครับ พวกเพชรพวกอะไรพวกนี้มันสามารถเอาไปแบบ เขาเรียกอะไร ตอนที่เราแบบเราจะ craft พวกของหรืออะไรแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ เนี่ยก็จะเป็น item ที่เราสามารถ craft ได้เนาะ เนี่ยดูดิ เห็นปะมีพวกดาบ มีพวกอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย เออ นี่ เราก็ต้องส่องดูนะว่ามันคืออะไร โอเค เห็นไหมครับ เราสามารถ craft อาวุธได้อีกนะครับ อันนี้ประมาณนี้เลยนะครับ เกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าเล่นนะครับ มีระบบค่อนข้างเยอะนะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ด้านล่างมี เอ็น พี ซี นะครับ เดี๋ยวลงมาคุยกัน นี่ครับ เอ็น พี ซี ที่ขายในส่วนของตัวกล่องสมบัตินะครับ โอเค ขึ้นไปข้างบน ฟืบ หน้า อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราเดินมาดูตะลุงตรงนี้บ้างนะครับ ตะลุงนี้ทำอะไรนะครับ เอาเงินมา เอาเงินมา <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราเก็บพวกขนมปงขนมปังที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกับลุง อ่ะ มีคนมาด้วยนะ โอเค ลุงนี้นะครับ เขาจะรับซื้อในส่วนของไม้นะครับ ถ้าเราไปตัดมาเนาะ คือถ้าเราจะตัดไม้ในเกมนี้เราต้องซื้อขวานตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีขวานเนาะ นี่ผมซื้อไม่ได้นะครับ อ่ะ ถ้าเรามีขวานแล้วแล้วก็ขวานไปตัดไม้นั่นเองนะครับ พยายามไปฟาร์มทรัพยากรแล้วกันนะครับ ส่วนนี้จะขายอาหารเนาะ พวกวัตถุดิบต่างๆนั่นเองนะครับ แบบคร่าวๆเนาะ อ่า อันนี้ขายอะไรอะ ร้านค้าพัฒนานะครับ ก็คือร้านเดียวกับที่เรามีอยู่ในตัวนั่นเองนะครับ อ่า อันเดียวเนาะที่เป็นในส่วนของการ เปิดบูปินนะครับ อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย เหมือน เอ็น พี ซี มันเยอะนะ เออ เดี๋ยวลองไปสำรวจข้างนอกนิดหนึ่งท่านผู้ชม สำรวจด้านนอกนิดนึง ว้าว อันนี้ก็เป็นป่า ธรรมดาเลย เฮ้ย เราออกมาข้างนอกแต่ว่ามันไม่มี monster นะครับผมเราจะไปตีพวกมอนหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราต้องไป ตัว warp dungeon นั่นเองนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมเราก็ preview ในส่วนของตัว map ไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจจะเล่น map นี้นะครับ สามารถ Download เกมนี้ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ